แกะกล่องรอรีวิวครับเพื่อนๆครับ ASICS ครับ รุ่นนี้ราคา 3,900 บาท ปีนี้ผมเน้นหนักนะทำรองเท้าราคาไม่แพงนะครับ รีวิวรองเท้าราคาที่ไม่ค่อยแพงมากนักนะครับ แต่มาดูซิว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ราคา 3,900 บาทครับเพื่อนๆครับ ติด โอ้สีดำเลยเห็นไหมเนี่ย ตายแล้วเราก็ใส่เสื้อสีดำซะด้วยสิ Dynablast รุ่นที่ 4 ครับเพื่อนๆครับ หมุนตัวดูหนึ่งรอบนะครับ Dynablast ก็จะเป็นรองเท้าตัวรองนะครับ รองลงมาจาก Novablast อีกทีหนึ่งนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นหรือว่า เอ๊ะ มันมีรุ่นนี้ด้วยเหรอ ไม่ค่อยคุ้นเคยกับมันนะครับ นี่คือ Dynablast รุ่นที่ 4 ครับ โฟมเป็น FlyteFoam Blast นะครับ ซึ่งจริงๆ FlyteFoam Blast เนี่ยมันก็อยู่มาตั้งแต่ Nova Blast รุ่นแรกแล้วนะ ก็จะใช้ FlyteFoam Blast นะครับ หน้าผ้าเหมือนจะเป็นผ้าเมชแต่เหมือนมีการถักด้วยนะครับ อาจจะผสมพวก พลาสติกเข้าไปใยสังเคราะห์เข้าไปมากหน่อยนะครับ เชือกไนล่อนนะ โอเค ลิ้นรองเท้าเป็นแบบนี้ นะครับ ลิ้นรองเท้าไม่ได้หนา มากนะครับ แต่ก็ไม่ได้บางมากกลางๆนะ รอบข้อเท้าก็บุนุ่มนะครับ ถ้าใน รุ่นนี้เนี่ยเขาก็วางตำแหน่งรองลงมาจาก Nova Blast เนี่ยนะครับ ก็ เป็น Daily Trainer แหละครับ เป็น Daily Trainer เลยนะครับ เน้นใส่ซ้อมทุกวันได้นะครับ สำหรับ ตระกูล Blast ก็ถ้าตัวท็อปสุดก็จะเป็น Super Blast Nova Blast แล้วก็มี Dyna Blast เนี่ยนะครับ 7,700 5,200 แล้วก็ 3,900 ครับ นี่คือรุ่นที่ 4 นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ว่าเห็นหน้าตาแบบนี้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับดูเอาโซนิดนึงนะครับ เห็นไหมเอาโซก็จะคล้ายๆเลย คล้ายๆกับ Nova Blast เลยนะครับ เอาโซก็หนานะครับ ความสูงของตัวพื้นยางเนี่ยหนามากนะครับ คิดว่าน่าจะใช้งานได้ ทนทานแล้วก็ยาวนานเลยแหละ โอเค ครับ นี่คือขนาด 10 US เอาละ เดี๋ยวผมไปทดสอบแล้วก็กลับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับว่า Dynablast 4 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โอเคครับ